รู้ยังสบู่สีเขียวใช้สระผมดี สบู่งาดำมะกรูดหอมสบู่เขียวนี่ล่ะครับมีส่วนผสมสำคัญคือน้ำมันมะกรูดจึงใช้สระผมแทนแชมพูได้ช่วยลดอาการคันศีรษะลดรังแคใช้คู่กับครีมนวดผมมิสดีสีอะไรก็ได้จะทำให้ผมสลวยสวยงามจนเพื่อนถามนอกจากนั้นมะกรูดยังช่วยฆ่าเชื้อราบรรเทาปัญหาผิวหนังเช่นลดอาการผื่นคันดับกลิ่นกายนอกจากนี้ยังช่วยผลัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ช่วยให้ดูสดใสผ่องพรรณจนแฟนทักเลยทีเดียว ยังมีน้ำมันงาดำช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่มอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมสำคัญจึงช่วยฆ่าเชื้อโรคและสมานผิวสรุปนะครับก้อนเดียวคือคุ้มได้ทั้งสบู่ถูกายฟอกหน้าและยาสระผม มิสดีทุกก้อนเป็นสบู่ธรรมชาติปราศจากสารฟอกขาวและสารเคมีอันตรายที่อาจมีผลในระยะยาว รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ไอ ดี มิสเตอร์ดีโด่ง line ไอ ดี มิสเตอร์ดีโด่ง สอง line ไอ ดี มิสเตอร์ดีโด่ง สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
โอเค มาถึงเรื่องเนื้อหาข่าวกันบ้างนะฮะ เอาว่าข่าวร้อนๆเราแหมมันต้องพูดกันหน่อย <laughs> เพราะเราเนี่ยเป็นคนพูดเรื่อง เรื่องบางเนี่ย <laughs> เยอะนะ แล้วก็เราเป็นคนสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยที่มันสับสนทุกวันเนี่ยมันเพราะบางนี่แหละ นะไม่ทำหน้าที่ตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คือก็ไม่ได้บอกว่าทุกเล่มทุกฉบับนะ นะไอ้ที่ดีๆก็มีนะมั้งครับแต่ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยก็ควรจะปรับปรุงเนาะ นะไม่ดีอย่างไรคือวันๆเนี่ยเอาไม้ไปจิ้มปากคนนั้นเที่ยวแหย่คนนั้นให้ทะเลาะคนนี้คนนี้ทะเลาะคนนั้น เอาข่าวไม่จริงเอาข่าวลวงนะหรือการเขียนวิเคราะห์ข่าวเนี่ยไปในทางเสี้ยม นะครับทำให้คนไทยไม่ได้รับข้อมูลที่แท้จริงเนี่ย นะบางทีเนี่ยเรานะมังฮะอยู่ในสังคมเนี่ยนะบางทีท่านอาจจะเกลียดนะชินวัตร นะครับนะแต่ทีนี้นะหรือท่านอาจจะเกลียดรัฐบาลเพื่อไทยอย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุผลเนี่ยนะครับต่างๆนานาที่ว่ากันไปซึ่งเมืองไทยเนี่ยมันผ่านช่วงเวลาที่มีคนใส่ร้ายป้ายสีตระกูลชินวัตรเนี่ยเยอะมาก นี่พวกเราที่อยู่ตรงนี้นะบอกตรงไม่ใช่ว่าจะไปบอกว่านางนายบ่งนางนางแบบก็แล้วนางแบกก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่เรามาทำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มีใครมาจ้างไม่ใครมีไม่ไม่ไม่ได้มีใครมานะฮะสนับสนุน ให้เราทำไม่ใช่ฮะแต่เป็นเพราะว่าคนเสื้อแดงนี่เขาเรียกว่าไม่ชอบอะไรที่มันไม่ยุติธรรมและโดยเฉพาะเราเนี่ยนะอยู่กับความเป็นจริง สื่อฝั่งเราก็เอาข้อมูลตรงข้ามมาเล่าให้ฟังตั้งแต่รายการความจริงวันนี้จำได้ไหม แล้วใครที่เกิดตั้งแต่ โตนะโตทันปีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเราก็เห็นว่ารัฐบาลนี้ความเป็นจริง นะครับของรัฐบาลคุณทักษิณวันนั้นน่ะ ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติมากมาย แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นเรื่อง โอ้ยมันเลวร้ายบางคนเนี่ยเข้าใจ ตระกูลชินวัตรหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปในอีกเรื่องหนึ่งเลย นะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยท่านบังครับคนเราจะรู้อะไรได้เนี่ยมันรู้เองไม่ได้หรอกประชาชนทั้งหมดเนี่ยนะ คนเราทุกวันนี้ประเทศไทยนี่ตอนนี้หกสิบห้าล้านใช่ไหมลดลงมาแล้วนะเออหกสิบห้าล้านคนเนี่ยจะรู้เรื่องราวอะไรในที่อื่นๆเนี่ยมันจะต้องรู้ผ่านสื่อ นะและที่ผมบอกให้ฟังว่าความเท็จในประเทศนี้มันเยอะเหลือเกินอ่ะ บางทีเนี่ยมาทำข่าวแบบเนี้ยเราก็ค่อนข้างเห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไมทำไมพูดแบบเนี้ยเออทำไมนำเสนอข่าวแบบเนี้ย ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เสนอข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับทราบว่าแท้จริงอะไรต่างๆมันเป็นยังไงจำนำข้าวเป็นยังไงอะไรยังไงเป็นประโยชน์กับประชาชนยังไงรถไฟความเร็วสูงทำไมมันไม่มีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะสงครามไทยเขมรเนี่ยเนี่ยรอบสองแล้ว นะก็ยังโผล่มาปั่นอีกเห็นไหมเนี่ยยังไปยื่นหนังสือรัฐบาลอีกยังหน้าไม่อายมันยังกลับมาอีกอ่ะ ทั้งๆที่ครั้งแรกก็ยิงกันมาตายรอบแล้วนะเรานี่นะเกือบเสียพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไปแล้ว เพราะประชาชนพวกนี้ ไอ้พวกที่ปั่นบ้านปั่นเมืองเนี่ยแล้วก็ไม่มีอ่ะไม่มีใครมาเล่าให้ฟังจริงๆจังๆปรากฏว่าบางทีส่วนใหญ่สื่อหลักด้วยนะ กลายเป็นพูดตรงข้าม อะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันอึดอัดใจก็เกิดรายการอย่างเงี้ยครับพวกเราเนี่ยก็เป็นการสื่อสารเมื่อก่อนก็เป็นอ่าทีวีดาวเทียมใช่ไหม เออตอนนี้ก็ดีหน่อยมียูทูบยูทูบพวกเราก็ออกมาชี้แจงความจริงกันหลายช่องในส่วนนี้ นะครับแต่ก็ยังอยากให้ทีวีหลักหรือว่าสื่อหลักบ้านเราเนี่ยมันเป็นที่พึ่งกับประชาชนพูดอะไรให้มันตรงไปตรงมา ชัดเจน สักหน่อยได้ไหมอย่าบิดอย่าเบือน อ่ะส่วนวันนี้เนี่ยจะเป็นข่าวอะไรอื่นเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ตอนต้นที่เรียกถึงเรื่องของอีบางนี่ <laughs> มันคือเรื่องนี้ เออทราบหรือยังฮะข่าวเรื่องนี้เนี่ย นี่ผมยังงงนะฮะปรากฏว่ามีการพูดคุยกับ สำนักเลขา นะผ่านท่าน ภูมิธรรมใช่ไหมฮะก็คือนายกเข้ามาสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เดินลงไปท่านภูมิธรรมยังยืนอยู่แล้วก็มี รู้สึกเกี่ยวข้องกับ คณะรัฐมนตรีเนี่ยยืนอยู่สองสามคนตรงนั้น ปรากฏว่าก็มีเนี่ยนะฮะเสียงท้วงติงจากนักข่าว ท่านวังจำได้ใช่ไหมเมื่อสองสามวันก่อนนี่ปรากฏว่ามีนักข่าวคนหนึ่งไปถามนายกอ่ะ บอกว่าถ้าเกิดบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยถูก ถูกข้าศึกบุกเนี่ย <laughs> ท่านจะรู้สึกยังไงจะถูกบุกบ้างเนี่ยจะรู้สึกยังไงอันเนี้ย ผมถามจริงคำถามเหล่านี้คำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่ควรจะมาล้อเล่นกับนายกไหม เนอะฮะแล้วบังเอิญกล้องนี่ก็ถ่ายไปให้เห็น แต่นักข่าวคนนั้นพอดีก็เลยมีอาการทักท้วงมาว่านะฮะไม่ควรไอ้ที่ไม่ควรเพราะอะไรเนี่ยอ่ะผมให้ดูนะ อันนี้คือหนังสือรู้สึกจะเป็นของสมาคมนักข่าวเขานะ ส่งมา นะครับส่งมาเลยนะครับแสดงความเป็นห่วง นะที่เขากังวลคือก็ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากกลุ่มผู้สนับสนุนนายกรัฐมนตรี <laughs> ในสิ่งที่คุณทำ เอาทำไมอะ รับคำวิจารณ์ไม่ได้เหรอ แทนที่จะบอกว่า เนี่ยตรงข้ามกันนะในกรณีถ้าตรงนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปนะ พวกคุณก็จะบอกว่าอย่ามาปิดปากสื่อ ใช่ไหมอย่ามาปิดปากสื่อคุณจะพูดอย่างนี้ แต่คราวนี้เกิดกับคุณเองคุณบอกให้ปิดปาก รัฐบาลอย่าเอาภาพนักข่าวคนที่พูดนั้นมาออกอากาศ ถามจริงๆไอ้คำถามเหล่านี้เวลาถามนายกเนี่ยมันเสียหายตรงไหนเหรอครับ มันเป็นเรื่องต้องระมัดระวัง หรือมากมายนะคำถามทั่วไปไม่มีปัญหายกเว้นว่าไอ้คนถามมันจะหาเรื่องของเขาของเขาเองแล้วเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ คุณก็จะหาว่าปกป้องนายก ใครพูดไม่สำคัญครับบอกให้ฟังนะอย่างผมเป็นนายแบกนางแบกอะไรก็แล้วแต่นี่ใครพูดท่านฟังมันไม่สำคัญอย่าเอาเรื่องนี้มากลบ อย่าเอาเรื่องนี้มากลบประเด็น คนที่เขาด่าคุณนะจะเป็นแฟนคลับของนายกจะเป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็แล้วแต่เนี่ยคุณอย่าเอาประเด็นนะว่าเป็นใครเนี่ยมาพูด แต่จงไปดูว่าเขาพูดอะไร นะครับขอให้ดูตรงนี้อย่าไปดูว่าเฮ้ยนี่คนนั้นพูดแล้วก็ไม่ฟังไม่ใช่กลายเป็นละเลยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยคุณเป็นนักข่าว พวกคุณเป็นนักข่าวเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างดีว่าแหล่งข่าวกับเนื้อหาเนี่ย นะครับแหล่งข่าวก็มีความสำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเนื้อหา เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ด่าคุณน่ะเขาจะด่าคุณว่ายังไงก็แล้วแต่เนื้อหาที่เขาด่าเนี่ย มันเพราะอะไรอ่ะ จริงไหมครับเออไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้ พูดอย่างนี้แล้วไม่ฟังคนนี้เป็นคนเสื้อแดงไม่ฟังคนนั้นเป็นคนนางแบกไม่ฟัง นะ ความจริงประเด็นมันอยู่ที่ไหนประเด็นมันอยู่ที่เนื้อหา นะครับถ้าเนื้อหาใส่ความคุณใส่ร้ายคุณ อันเนี้ย เราก็โยนทิ้งไปถือว่ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเนื้อหาแล้วเออเขาว่าจริงนี่ว่าเขาว่าถูกนี่ว่ามึงถามถามนี่ไปถามนายกแบบนั้นมันไร้สาระไหม ไปถามเนี่ยมันสมควรไหมครับ แล้วไม่ต้องกังวลนะมาตรฐานสื่อทั่วโลกทั่วโลกเนี่ยท่านผู้ฟังเคยเห็นไหมเวลาข่าวต่างประเทศเขาสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีประเทศอื่นเขาอะ เอาประเทศเจริญเจริญแล้วอย่างอเมริกา นะครับหรือว่ายุโรปก็ได้อะ เวลาเขาจะถามคำถามนายกคุณเห็นไหมฮะเขาจะรายงานก่อนเลย ผมนี่นี่นี่มาจาก ซี เอ็น เอ็น ครับผมจะถามว่างี้งี้งี้ นี่แล้วเขากลัวไหมครับที่จะเปิดเผย นะเขากลัวไหมครับเพราะคำถามเขาเอาใครไปด่าเขาเราแบบนั้นนะ ถ้าเขาถามมีสาระเป็นจะเป็นโคนใครเขาจะไปว่า นะถ้าว่าเนี่ยคนว่าเนี่ยผิดไปว่าไปคุกคามเขาที่ถามคำถามได้เรื่องเนี่ยอย่างเงี้ยนะไอ้คนว่าก็ไม่ถูก แต่นี่ประเด็นคือคุณพูดอะไร คุณมีท่าทีเป็นยังไงกับนายกเนี่ย แล้วสิ่งที่คุณเอาไปทำเนี่ยคุณมาสัมภาษณ์เนี่ยคุณมีเจตนามีการเมืองแอบแฝงอยู่ในใจไม่เที่ยงธรรมไม่เป็นตรงใช่หรือไม่ พูดง่ายๆมีไหมนักข่าวที่ทำตัวเป็นอีบางอ่ะมีไหมครับ และผมเตือนไว้นะครับ <laughs> ว่าอีบางเนี่ยอย่าทำตัวอย่างนี้ อีบางเนี่ยท่านฟังครับมันกลัวอะไรรู้ไหมกลัวถูกเปิดเผยใช่ไหมสมมติเราเนี่ยสองคนเพื่อนทะเลาะกันอีบางนี่เที่ยวยุไอ้คนนั้นทะเลาะกับคนนี้ทะเลาะคนนี้เอาไปลงข่าวเงี้ยเอาไปหาประโยชน์ใส่ตัวจากการทะเลาะกันนี่ไม่ใช่แค่ข่าวการเมืองนะผมพูดไปถึงข่าวบันเทิงด้วยผมเป็นดารามาก่อนก็เห็นนะอีบางพวกนี้แหละไม่ได้พูดถึงทุกฉบับนะมีอีบางเนี่ยนะสัมภาษณ์คนนี้อ่ะแล้วเอาคำพูดบางช่วงบางตอนไปบอกคู่กรณีสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งแล้วเอาคำพูดสองอันมาลงหนังสือตัวเองก็ขายดีสองคนนี้ไม่เคยคุยกันก็นึกว่าทะเลาะกันจริงๆก็เกลียดกันโกรธกันดาราสองคนเนี่ยปรากฏว่ามารู้ทีหลังอ๋ออีบางนี่เองนะครับเพราะนั้นอีบางมันจะกลัวถูกเปิดเผยมากท่านผู้ฟังเพราะถ้าถูกเปิดเผยเมื่อไหร่มันหมดสิทธิ์จะเป็นอีบางอีกต่อไปอย่างนักข่าวถ้าทำตัวเป็นอีบางก็กลัวแล้วครับกลัวใครจะเห็นหน้ากลัวใครจะรู้ว่ากูเป็นคนถามเพราะฉะนั้นผมอยากบอกสมาคมนักข่าวเลยนะครับว่าอย่าไปกลัวอยู่ในที่เปิดเผยอยู่ในแสงสว่างทำงานอย่างกล้าหาญถามคำถามตรงไปตรงมาถูกต้องเพื่อประชาชนไม่ใช่ตั้งคำถามชักนำจูงให้คนเข้าใจผิดให้คนตอบเนี่ยครับตอบตามประเด็นที่ตัวเองต้องการทำตัวเป็นเครื่องมือของนักการเมืองบางคนผมบอกให้ฟังรับตังค์นะครับอ่าผมได้ยินมาอย่างนี้เอาฝากสมาคมนักข่าวดิถามด้วยว่ารับตังค์หรือเปล่านะครับรับตังค์หรือเปล่าไอ้ที่เขาพูดกันเนี่ยจริงไม่จริงอย่างที่นายโจ๊กเนี่ยเขาเคยบอกอะนะครับจ่ายทีละแสนทีละหมื่นเนี่ยจริงไหมเออคุณทำงานรับเงินนอกแบบนี้เหรอครับผมยังขอให้นะในอนาคตนี่ผมอยากให้มีกฎหมายออกมานะนักข่าวเองเนี่ยครับต้องโดนตรวจสอบเรื่องทุจริตด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ตรวจสอบแต่ฝ่ายอื่นนักข่าวนี่สำคัญที่สุดเลยถ้าทุจริตเสียแล้วท่านฟังครับบอกให้ฟังนะถ้ารับเงินใต้โต๊ะเพื่อผลประโยชน์ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะรูปแบบไหนจะเป็นโฆษณาจะเป็นอะไรก็แล้วและเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้คนอื่นที่เขาจ่ายตังค์ให้คุณเนี่ยนี่อันตรายต่อชาติบ้านเมืองอย่างยิ่งจริงไม่จริงเพราะประชาชนรับรู้เรื่องราวต่างๆผ่านอีบางพวกนี้และถ้าคุณยังปล่อยให้อีบางพวกนี้ทำงานอยู่ในสื่อเนี่ยท่านฟังครับประเทศชาติจะเป็นยังไงประชาชนก็จะเข้าใจผิดกันหมดความสามัคคีในชาติมันจะเกิดได้ไหมอันตรายมากนะครับนักข่าวนี่ควรถูกตรวจสอบนะครับด้านทุจริตต้องต้องต้องเลยครับเผลอๆได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินได้ก็ดี ต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องทำงานตรงไปตรงมาให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนนะครับ ผมอยากฝากท่านสสประชาเนี่ยอย่าไปกลัวนักข่าวเนี่ยบางทีไม่อยากพูดถึง นะกลัวมันลุมด่าเอา นะครับแต่ถ้าไม่พูดปัญหามันก็ไม่แก้ไงมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ควรจะออกกฎหมายนะฮะออกกฎหมาย นะครอบคลุมเรื่องทุจริตเนี่ย ไปยังบรรดาบก.ไปยังเจ้าของหนังสือพิมพ์ทั้งหลาย นะตัวนักข่าวเองก็เหมือนกันจับได้ว่ารับเงินรับทองและทำงานเพื่อเสี่ยมคนนั้นคนนี้เนี่ย ต้องมีโทษครับ แต่นักข่าวดีๆไม่ต้องกลัวเรื่องแบบนี้ ควรจะฟอกขาวกันสักทีนะครับสำหรับวงการนักข่าวนะเพื่อประเทศชาตินะครับนี่ผมพูดด้วยความหวังดีนะ นักข่าวดีๆก็นะสนับสนุนครับให้ทำงานต่อไป นะแต่ถ้านักข่าวทุจริต นักข่าวมีเจตจำนงทางการเมือง และมาทำตัวเป็นอีบางอยู่ในสังคมนักข่าวนี้นักข่าวอื่นๆก็จะเสื่อมเสียไปด้วย เพราะฉะนั้นฝากไปยังสมาคมนักข่าวงานนี้ ไม่ใช่มาบอกมาปิดปากรัฐบาลเขาว่าอย่าเผยแพร่ คุณควรไปตรวจสอบ นะครับองค์กรวิชาชีพของคุณเอง ว่ามันมีเหตุการณ์คุณรู้ดี นายกสมาคมนักข่าวเนี่ยเขาอยู่กับนักข่าวมานานเขารู้เขารู้ดีหมดแล้วครับ ว่านักข่าวเป็นยังไงเนี่ยผมเชื่อ รู้ดีกันทั้งนั้น นะแต่ไม่เคยเล่นงานพรรคพวกตัวเองนะครับสามัคคีกันว่างั้นเถอะ
เรื่องราวข่าวสารแจ้งเตือนกฎหมายประเทศไทย
เพราะฉะนั้นตัวนี้นะไม่รู้ดิ
มีแหล่งหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร
<laughs> แหมสสพรรคไหนจะกล้าทำ ออกกฎหมายควบคุมนักข่าวหน่อยนะครับเรื่องจรรยาบรรณเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีโทษ
คนบอกว่าข่าวที่เลือกระเบื้องแดนบนฟ้า แต่ความจริงนานามันมีอยู่ได้แค่อันเดียว
นะครับไม่ใช่จรรยาบรรณนักข่าวแล้วก็ตรวจสอบกันเองแบบนี้ ครับ
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อ่ะ ฟังดูรีวิวจากท่านผู้ฟัง ที่เขียนเข้ามาที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์นะฮะ
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเรามันทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
รีวิวผลิตภัณฑ์มิสดีท่านครับก็บอกว่าขอชื่นชมยาสระผมและครีมนวดครับใช้ดีมากๆ แต่ก่อนเส้นผมบนหนังศีรษะนั้นแข็งเหมือนไม้กวาดเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะคันหนังศีรษะตลอดเวลา
คนเป็นหมื่นล้านสัญญาณก็มีตั้งหลากหลาย เจตนาเขาไม่รู้ว่าดีหรือว่าร้าย
หลังจากใช้แชมพูและครีมนวดชุดแรกมาได้สักระยะหนึ่งรู้สึกได้เลยครับนะเส้นผมกลับมานุ่มอย่างเห็นได้ชัดเลย
บอกว่าข่าวที่เลือกระเรื่องได้ความฝัน แต่ความจริงนะมันมีอยู่ได้แค่อันเดียว
ภรรยายังบอกนะครับแล้วก็รังแคก็น้อยลงมาก
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
จึงต้องสั่งแชมพูมาเพิ่มในครั้งนี้ครับสำหรับเรื่องสบู่ใช้สีส้มครับแล้วก็ใช้ดีมาก ไม่ต้องทาโลชั่นเลยนะแล้วไว้จะมารีวิวให้ใหม่นะครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับแฟนๆผลิตภัณฑ์มิสดี
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
นอกจากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์แล้วยังเขียนรีวิวมาเล่าให้ฟังด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆผลิตภัณฑ์มิสดีมีนะครับครบถ้วนสำหรับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูครีมนวด นะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยฮะสบู่ก็มีทั้งสองชนิดไม่ว่าจะเป็นสบู่ที่เป็นก้อนนะครับอันนี้สบู่ก้อนผสม
ฉันมีความฝันสักวันดอกไม้จะเบ่งบาน
shea butter หมดทุกก้อน นะครับแล้วก็ผสมเยอะ
มีกลิ่นที่หอมเชิดชูคุณค่าคนเท่ากัน
นะไม่ผสมน้อยๆเวลาใช้นี่รู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยว่าผิวหน้ามันจะตึงนุ่มขึ้นมาอย่างได้อย่างเห็นได้ชัด
มีศักดิ์มีสีมีสิทธิ์มีเสียงมีเหลื่อมล้ำ
นะครับเพราะว่า
ชื่อเจ้าดอกไม้นั้นก็คือประชาธิปไตย
เรื่อง ผลของ shea butter นั่นเอง แชมพูครีมนวดก็ใช้ shea butter หมดนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการดูแลโปรตีนเพราะนั้นเวลาใช้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติช่วยไปเสริมส่งความเป็นซูเปอร์
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ใครจ
ให้ยิ่งกว่าไปกว่าน้ำมันมะพร้าวทั่วไปหรือแชมพูมะพร้าวทั่วไปนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นผลง่ายโดยเฉพาะแชมพูนี่อยากแนะนำให้ใช้คู่กับครีมนวดด้วยนะท่านผู้ชมครับแล้วครีมนวดเนี่ยอย่าอย่าเรียกว่าครีมนวดเลยเรียกว่าทรีทเมนต์ดีกว่า สำหรับท่านที่ไปทำผมสีผมอ่าผมเสียอะไรเงี้ยนะใช้ตัวนี้หมักผมได้เลยนะ รับรองครับได้ผลดีทีเดียวอยากให้ใช้คู่กันจะได้เห็นผลครบถ้วนไปกระตุ้นเซลล์เรียกว่าเซลล์ผม นะทำให้ผมของท่านนั้นดกดำแล้วก็ร่วงยาก บางท่านใช้ไปเนี่ยปรากฏเซลล์ผมแข็งแรงงอกช้าลงอีกนะท่านครับอ่ะเล่าให้ฟังแบบนั้นส่วนอ่าอ่า สบู่เหลวใช่ไหมครับส่วนผสมสำคัญซึ่งเป็นเบสสำคัญก็คือน้ำมันอัลมอนด์ ซึ่งอันนี้ตัวดีเลยนะครับตัวดีเลยอัลมอนด์เนี่ยนะครับบวกกับ น้ำมันเอ่อส่วนผสมของซากุระเข้าไป นะครับทำให้ ครีมอาบน้ำตัวนี้หรือสบู่เหลวตัวนี้ liquid soap ตัวนี้ครับมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากกว่าสบู่เหลวทั่วไปตามท้องตลาด นะครับลองใช้ดูแล้วจะติดใจนี่อันนี้ช่วงนี้ผมใช้สบู่เหลวนะครับก็สลับสลับกันไปใช้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาเป็นพันธมิตรของเราอีกอันหนึ่งก็คืออโรแมนตินนะครับอันนี้เป็นเซรั่มหอยทากนะครับบริเวณท้ายทอยนะไม่ไม่ใช่บริเวณเท้าหรือบริเวณอื่นๆเหมือนของยี่ห้ออื่นเขานะอันนี้เป็นเซรั่มเออเป็นเมือกหอยทากบริเวณท้ายทอย นะครับและเป็นสิทธิบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่เราได้มานะครับแล้วตอนนี้เขากำลังจะปั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้สู่ท้องตลาดนะครับซึ่งราคาที่ขายตอนนี้ก็เป็นราคาที่ ก่อนจะสู่ตลาดสากลนั่นแหละท่านผู้ชมครับซึ่งราคาข้างขวดนี่ติดไว้นี่นะครับ ก็ สองพัน กว่าบาท นะครับ สองพันเก้าร้อย เกือบ สามพัน นะนะฮะแต่ทีนี้ตอนนี้ยังซื้อได้อยู่ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่อนาคตผมไม่แน่ใจ <laughs> ตอนนี้ยังซื้อได้ราคาดีนะก็ว่าไปนะมันครับอ่ะแต่ว่านะฮะเขายืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์ของอโรแมนตินตัวนี้เซรั่มตัวนี้นะครับคุณภาพไม่แพ้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากนอกนะครับเกรด A เลยทีเดียวนะฮะอ่ะลองใช้ดูครับหน้าก็จะเต่งตึงนะฮะแล้วก็หนุ่มขึ้นมานะสาวขึ้นมานะดูสดชื่นขึ้นนะมันครับอ่ะใช้ใช้ครั้งแรกก็จะเห็นผลแล้วนะครับอ่ะ ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ